สวัสดีครับ เจอกันในตอนที่ 4/2 นะฮะ ในตอนที่ผ่านมาเนี่ยผมได้เกริ่น เกี่ยวกับการ สร้างตัวรูปแบบของ GUI นะครับก็คือเราได้ทำการนำปุ่มกดนะมาวาง 2 ปุ่ม นะนำตัว Picture Control Box นะมาวาง นะ1ตัว แล้วก็นำ Static Text นะมาวาง 1 ตัวแบบนี้นะครับ ทบทวนอีกครั้งนะครับ ทางฝั่งขวามือนะหรือว่าตัว แท็บที่ชื่อว่า Toolbox เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ ตัว control ต่างๆนะที่เราจะนำมาใช้ได้นะครับ นะส่วนอีกแท็บหนึ่งที่ชื่อว่า Property ก็คือเป็นตัวที่ใช้ในการกำหนด นะคุณสมบัติต่างๆนะของตัว Control หรือว่าตัว Component ที่เราใช้นะครับ นะเช่นในตอนนี้เนี่ยผมคลิกอยู่ที่ตัว Static Text เนี่ยก็จะเป็นคุณสมบัติของ Static Text ทำนองเดียวกันถ้าเกิดว่าผมคลิกที่ตัว Open ตัวปุ่มกดตัว Open Image เนี่ยนะครับตัว Property ก็จะเป็นของ ตัว Button นั่นเองนะครับตามนี้นะซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะว่าต้องการที่จะแก้ไขกับส่วนไหนนะครับที่เราใช้งานอยู่ นะครับตรงนี้ก็ต้อง ใช้เวลาในการศึกษาแหละครับ ผมจะไม่พูดในรายละเอียดเชิงลึกนะสำหรับรายละเอียดการสร้าง GUI ตรงนี้ นะสิ่งที่เป็นห่วงสำหรับคนที่ไม่มีประสบการณ์การใช้นะครับ ก็คือการจัดการนะเกี่ยวกับหน้าต่างหรือว่าตัวเครื่องมือนะที่ใช้ในการช่วยต่างๆเหล่านี้ นะครับ บางครั้งบางคราวเนี่ยเราเอาไปเผลอปิดนะหรือว่าไปเผลอ เคลื่อนย้ายตำแหน่งต่างๆนะออกไปเนี่ยนะครับ นะสมมติในกรณีนี้ผมปิดไปหมดเลยแบบนี้นะครับ เป็นหน้าต่างเปล่าๆแบบนี้นะ ครับ การเรียกหน้าต่างนะที่จำเป็น นะที่จะใช้ในการเขียนโปรแกรมบน MFC เนี่ยนะก็คือสามารถที่จะเรียกนะมาได้นะโดยการคลิกที่ปุ่ม View นะ ตัวแรกก็คือตัว Solution Explorer นะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว ที่บอกว่าในโปรเจกต์หรือว่าใน Solution ของเราเนี่ย นะครับมีไฟล์อะไรอยู่บ้างนะครับ เราสามารถที่จะเข้าถึงไฟล์ต่างๆเหล่านี้นะโดยการดับเบิลคลิกนะครับเช่นผมดับเบิลคลิกที่ตัวนี้ นะเขาก็จะมานะปรากฏขึ้นมาให้แก้ไขนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คืออยู่ที่ View เช่นกันครับ เป็นตัวที่เรียกว่าตัว Resource View ตัวนี้ นะ Resource View นะก็คือจะเป็น ตัวที่เราได้ทำการออกแบบที่เป็น GUI ไว้นะครับ ก็คือสามารถที่จะเข้าไปแก้ไขนะครับ ดับเบิลคลิกเข้ามาก็สามารถที่จะเข้ามาแก้ไขตัว Windows ของเราได้ ก็เหมือนกันครับในกรณีที่เราเผลอปิดไปเนี่ยก็สามารถที่จะ เรียกหน้าต่างที่ชื่อว่า Resource View นะ มองมาด้านล่างนี้จะเห็นแท็บนะสามารถที่จะคลิกสลับไปมาได้แบบนี้นะครับ ก็ดับเบิลคลิกนะครับแล้วก็จะปรากฏขึ้นมาแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเข้าไปแก้ตัว about box นะเป็นชื่อของเรานะหรือว่าจะเปลี่ยนไอคอนต่างๆนะเปลี่ยนคุณสมบัติต่างๆนะได้เช่นกันนะครับ ในกรณีต้องการแค่แก้ไขรูปไอคอนนะครับนะก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะ ก็สามารถที่ใช้เครื่องมือเหล่านี้นะครับ มาทำการวาดรูปใหม่ได้นั่นเองนะครับ หรือในกรณีที่ต้องการ แก้ไขรายละเอียดนะของโปรแกรมนะไม่ว่าจะเป็นตัว ชื่อบริษัทนะชื่อ รายละเอียดของโปรแกรมเวอร์ชันของโปรแกรมนะก็สามารถที่จะทำได้นะ เปลี่ยนต่างๆตรงนี้ได้นะครับ product name ชื่ออะไรก็สามารถที่จะแก้ไขได้ตามความต้องการนะครับ นั่นคือในส่วนของ Resource View นะครับ อีกตัวหนึ่งที่น่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับการเขียนโปรแกรมก็คือตัว Class View นะครับ Class View คืออะไรนะ Class View เป็นตัวที่บอกว่า ในโปรแกรมของเราเนี่ยนะครับมีคลาสอะไรอยู่บ้างนะครับ แต่ละคลาสประกอบด้วยตัวแปรอะไรบ้าง มีฟังก์ชันอะไรอยู่บ้างนะครับ ก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะตามหาสิ่งที่สนใจได้เร็วและก็สะดวกขึ้น นะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมเป็นคลิกไปที่ตัว message ตัวนี้นะครับ เราก็จะได้เขาก็จะวิ่งไปที่ตัว ที่เราต้องการนะครับ หรือว่าผม ดับเบิลคลิกที่ตัว C dialog นะเขาก็จะกระโดดมาที่ตัว C dialog นะครับ นอกจากนี้เนี่ย ในคลาสใดๆนะครับขึ้นต้นด้วย C คือคลาสนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันต่างๆนะฮะ ที่อยู่ภายในคลาสนี้ นะยกตัวอย่างเช่นผมต้องการเข้าไปแก้รายละเอียดอะไรบางอย่างในคลาสนะก็แค่ดับเบิลคลิกไป นะครับก็เขาก็จะวิ่งเข้ามาที่นี่นะครับ ก็คือจะช่วยให้ติดตามฟังก์ชันต่างๆ ได้ง่ายๆ เพื่อที่จะทำการแก้ไขนะครับ นะเพราะงั้นตอนนี้ 3 ตัวนะครับที่ คิดว่ามีประโยชน์นะก็คือตัว Solution Explorer ตัว Class View แล้วก็ตัว Resource View นะครับ นะตรงนี้ผมขอปิดไปก่อนนะครับ นะนอกจากนี้เนี่ยหน้าต่างเหล่านี้ก็สามารถที่จะ ทำการปักหมุดนะฮะปักหมุดก็คือ ไม่ให้เขา ทำการเลื่อนไปเก็บทางฝั่งซ้ายมือแบบนี้นะนี่นะฮะ บางครั้งนี่เราไม่อยากจะ ให้เขาเข้าไปเลื่อนไปเก็บ ในฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็ปักหมุดไว้นะครับ แต่บางครั้งบางคราวเนี่ยต้องการพื้นที่ในการทำงานหรือว่าเขียนโปรแกรมในเยอะก็สั่งเลื่อนเก็บไปซะนะครับ นอกจากนี้ยังสามารถที่จะ เปลี่ยนตำแหน่งนะครับการแสดงผลได้นะครับ โดยการลากออกมานะครับ ลากออกมาก็สามารถที่จะไว้ด้านบนนะครับ ด้านข้างอะไรทำนองนี้ได้นะครับ หรือจะไว้ด้านล่างนะครับ จะมีตัว บอกตำแหน่งนะครับ บนล่างซ้ายขวาหรือว่าไว้บนสุดแบบนี้นะครับ ก็ได้เช่นกันนะครับ ตรงนี้ก็คือใครชอบแบบไหนก็เลือกตามนั้นนะครับ ในที่นี้ผม ขอเลือกเก็บไว้ทางด้านซ้ายเหมือนเดิมนะก็คือเลือกมาไว้ที่นี่นะลากมาวางที่นี่นะครับ ก็มันเป็นพื้นฐานการใช้ตัว Editor หรือว่าตัว IDE นะครับ เอาละครับ กลับมาเข้าเรื่องต่อนะครับว่า เราจะทำการเริ่มเขียนโปรแกรมนะเพื่อที่จะทำการแสดงผลภาพได้อย่างไรนะครับ ตอนนี้กลับมาที่แท็บที่ชื่อว่า Resource View ครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกที่ตัว ฟอร์มหรือว่าตัว Dialog ของเรานะครับ นะ ตอนนี้เนี่ยนะครับ ขอเกริ่นนำนิดนึงก่อนว่าการเขียนโปรแกรมบน GUI นะ ส่วนมากแล้วเนี่ยนะครับ การเขียนโปรแกรมแบบนี้เราจะทำกัน เป็นรูปแบบที่เรียกว่าตัว Event Driven Event ก็คือเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะที่จะเกิดขึ้น เมื่อเราทำการ คลิก ทำการเลื่อนทำการ พิมพ์หรือว่าทำการ อะไรต่างๆนะที่เป็นไปได้นะบนแอปพลิเคชันของเรา นะในที่นี้ก็คือทำได้เฉพาะคลิกนะครับ นะการคลิกดังกล่าวเนี่ยก็จะทำให้เกิดอีเวนต์ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ อีเวนต์ที่ว่าก็คืออีเวนต์ที่เรียกว่า on click นั่นเองนะครับ นะอีเวนต์ตรงนี้เนี่ยนะก็สามารถที่จะ สร้างได้นะเราเรียกว่าตัว message ว่าแต่ว่าการสร้างที่เป็น ไปเขียนโปรแกรมเองก็จะยุ่งยากพอสมควรนะต้องไปสร้างตัว message map เองนะ โชคดีที่ตัว Visual C หรือว่า IDE หลายๆตัวเนี่ยนะมีตัวช่วยในการจัดการตรงนั้นอยู่แล้วนะครับ นะตอนนี้เพียงแค่ดับเบิลคลิกไปครับ นะครับ ทันทีที่เราดับเบิลคลิกเนี่ยนะครับตัว Visual C นะครับ จะทำการสร้างฟังก์ชันนะที่ชื่อว่า on bn ก็คือ button นะครับคลิกนะ ก็คือ on button click นะใครถูกคลิกก็คือตัว button ตัวที่ 1 หรือว่าตัวปุ่มกดตัวที่ 1 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตอนที่ตัวนี้ถูกกดเนี่ยนะครับ นะให้ทำอะไรนะก็ว่าไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในที่นี้เนี่ยตอนที่ตัวนี้ถูกกดเนี่ยผมบอกว่าให้ ตัวฟอร์มเนี่ยปิดไปนะผมก็เรียกฟังก์ชันที่ชื่อว่า on ok ก็ได้ครับนะ on ok นะ on ok แบบนี้ นะครับ จากนั้นก็ลอง build แล้วก็ run ใหม่ครับ นะครับจากนั้นลองรันดูครับ ตะกี้ผมได้บอกไปแล้วว่าการที่เราคลิกปุ่มนี้ก็คือตัวโปรแกรมนะจะมาทำการทำคำสั่งที่นี่นะก็คือที่ตัวฟังก์ชันตัวนี้นะครับเพราะงั้นเนี่ยเขาก็จะประมวลผลฟังก์ชัน on OK นะผมคลิกปุ๊บเนี่ย นะฟอร์มก็จะปิดไป นะก็เหมือนกับโปรแกรมทั่วไปนะครับก็จะมีปุ่ม OK ปุ่ม cancel อะไรพวกนี้นะครับเพราะว่า on OK ก็คือจะเป็นตัวสั่งให้ตัวฟอร์มปิดไปนะหรือจะเป็นตัว on cancel ก็ได้นะครับ ก็เหมือนกัน นะครับ นะหรืออาจจะเบรกไว้ที่นี่นะครับ เพื่อจะตรวจสอบว่าจริงหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมพิมพ์ ผมเปลี่ยนคำว่า on cancel แล้วก็เบรกไว้นะครับ นะลองรันดูใหม่ครับนะ compile ก่อนนะ จากนั้นผมstart นะหรือว่า run นะครับคลิกที่ปุ่ม open image นะก็จะเห็นว่าตัว program counter นะครับ หรือว่าตัว pointer เนี่ยมาชี้ที่บรรทัดตรงนี้นั่นเองนะครับ ถ้ารันต่อไปโปรแกรมก็จะ ปิดไปนั่นเองนะครับ นั่นคือพฤติกรรมของ ตัวที่เราเรียกว่าตัว event driven นะครับ ก็คือ ฟังก์ชันที่ ทำหน้าที่มารองรับตัว event ตรงนั้นเนี่ยจะถูกเรียกอัตโนมัตินะครับเมื่อเหตุการณ์นั้นๆเกิดขึ้นเอาละครับ ตอนนี้เนี่ยเราจะมาใช้ความสามารถนะฮะของตัว OpenCV นะครับ ในการที่จะเปิดภาพใดๆขึ้นมา แสดงผลนะครับ แน่นอนครับการใช้ฟังก์ชัน OpenCV ก็ต้องทำการ include นะครับ นะไฟล์ของ OpenCV นะก็คือ 2 ตัวที่จำเป็นก็คือ cv.h นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือตัว higui.h นะครับก็พิมพ์ลงไป นะครับ นะสองตัวที่จำเป็นนะในเบื้องต้นนะจากนั้นเนี่ย จุดประสงค์ก็คือ เมื่อเราทำการคลิกปุ่มนะ Open Image นะก็คือไปเปิด Image หรือว่าเปิดรูปภาพสักรูปหนึ่งขึ้นมาแสดงผล นะครับ การแสดงผลที่ว่าเนี่ยยังไม่แสดงบน Picture Control Box นะครับ จะแสดงผลด้วยความสามารถของตัว OpenCV นะครับ นะกลับไปที่ตัว ปุ่มกดของเรานะครับ ผมคอมเมนต์คำสั่งนี้ทิ้งไปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นการเปิดภาพเนี่ยก็เหมือนเดิมครับ เราต้องมีตัว IPL image นะครับซึ่งเป็น structure นะของตัว OpenCV นะครับผมชื่อว่า img แล้วกันนะครับ จากนั้นเนี่ยนะการเปิดภาพก็คือใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า cv นะครับ load image นะครับ image ที่ว่าชื่ออะไรฮะเช่นอยู่ใน C นะฮะ ชื่อว่า my image นะ .bmp แบบนี้นะครับ ส่วนตัวหลังเนี่ยนะครับ เป็นพารามิเตอร์ที่บอกตัวฟังก์ชัน OpenCV ว่าให้เปิดภาพมานะแล้วทำการ เปลี่ยนเป็นภาพขาวดำหรือเปล่า หรือว่าเปิดเป็นภาพสีมานะครับ ถ้าเกิดเป็นหนึ่งเนี่ยก็คือ ภาพเป็นต้นฉบับนะครับ ต้นฉบับหมายความว่าถ้าภาพเป็นสีก็คือเป็นสี ภาพเป็นเทาก็คือเป็นเทา ต้นฉบับคือไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้น นะแต่ถ้าเกิดว่าใส่เป็นศูนย์ไปเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นภาพสีเทา สีเทาที่ว่านี่หมายความว่าถ้าเกิดเป็นภาพสีอยู่ก็จะถูกเปลี่ยนเป็นสีเทานั่นเองลองใส่พารามิเตอร์ตัวนี้เป็นศูนย์ไปดูก่อนครับ นะครับ ต่อไปที่ จำเป็นต้องสร้างนะครับ ก็คือตัว Windows ที่แสดงผลนะก็คือ ชื่อฟังก์ชันว่า cv นะครับ name window นะครับ ชื่อ Windows ชื่ออะไรก็ได้ครับตรงนี้อาจจะเป็นชื่อว่า image ชื่อว่า image นะครับ แล้วก็ auto size หรือเปล่านะครับ ตอนนี้เนี่ย จะเห็นว่าตัวที่เขียนว่าเท่ากับ 1 ตัวนี้ก็คือเป็น default parameter นะครับนะเป็นความสามารถของภาษา C อยู่แล้ว เรียกว่า default parameter นะคือถ้าไม่ใส่ไปเนี่ยนะ parameter ตัวนี้จะเป็น 1 อัตโนมัตินะสำหรับฟังก์ชันตัว cv name window เนี่ยนะ1หมายความว่าเป็น auto size auto size หมายความว่าตัว display window เนี่ยจะปรับความกว้างความสูง นะตามขนาดของตัว image ที่เราเปิดมานะครับ เพราะงั้นในที่นี้ผมจะ ให้เขาเป็น auto size นะโดยการใส่1ไป หรือไม่ใส่อะไรเลย นะก็ความหมายเหมือนกัน นะครับ ต่อไปเนี่ยนะครับ การเปิดภาพเนี่ยครับอย่าลืมว่าตัว cv load image เนี่ยเขา return ค่าเป็น pointer to image หรือว่า pointer ที่เก็บข้อมูลภาพนั้นๆอยู่นะครับ เพราะงั้นเนี่ยก็ต้องมีตัว นะตัวแปรที่เราประกาศไว้นะครับมารับที่นี่นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าภาพไม่มีอยู่จริงเนี่ยนะตัวแปรตัวนี้ก็จะ return มาเป็น null pointer หรือว่า return เป็น0นะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะทำการตรวจสอบได้เช่น if ตัวแปรตัวนี้นะครับเท่ากับ null นะครับหรือว่าเท่ากับ0นะครับ ตรงนี้ก็คือ error แหละครับ ตรงนี้ก็เราให้เขียนทำอะไรบางอย่างนะว่าโอเคมัน error มันทำต่อไม่ได้นะ อาจจะสั่งให้โปรแกรมปิดไปเลย หรือยังไงก็แล้วแต่ในที่นี้ผมสั่งให้ปิดไปเลย นะเป็น exit นะครับ นะ แต่ถ้าเกิดว่าเปิดได้นะกรณีนี้ก็ไม่เป็นจริงก็จะมาทำฟังก์ชันนี้ต่อก็คือ สร้างหน้าต่างขึ้นมาหน้าต่างที่ว่าคือชื่อ image นะครับจากนั้นผมก็นำภาพที่เปิดได้เนี่ยไปโชว์ที่หน้าต่างตัวนี้นะก็คือใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า cv นะครับ show image นะครับ parameter ก็คือ name ตัวนี้คือ window ชื่ออะไรนะ window ที่เราสร้างมาก่อนหน้า นะสร้างมาก่อนหน้าก็คือชื่อว่าตัว image นั่นเองนะเพราะฉะนั้นก็พิมพ์ชื่อไปครับเป็น image แบบนี้นะครับ ต่อมาตัวนี้เป็น cv array นะก็คือเป็น pointer to cv array ในที่นี้ก็คือตัว ip image นะครับ ก็คือตัวนี้นั่นเอง นะครับ ก็คือพิมพ์ชื่อไปเป็น img image นะครับ นะจากนั้นก็ง่ายๆครับ ก็หลังจากที่แสดงผลแล้วก็ให้เขาแสดงผลอยู่แบบนั้นจนกว่าเราจะมีการกดปุ่มใดๆนะในที่นี้ก็คือใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า cv wait key นะครับ นะ cv wait key cv wait key ต้องการพารามิเตอร์หนึ่งตัวก็คือ ค่าหน่วงเวลา ค่าหน่วงเวลาก็คือจะให้รอการกดคีย์นานแค่ไหนนะครับหน่วยเป็น millisec ถ้าใส่0ไปหมายความว่า รอไปเรื่อยๆจนกว่าจะกดคีย์ แต่ก็ว่าถ้าเกิดผมใส่100ไปแบบนี้ก็คือ ให้รอ 100 millisec หรือว่า 0.1 วินาทีนะถ้าเกิดว่าไม่มีการกดคีย์ก็ให้หลุดออกมานะนี่ความหมายของว่า CV wait key นะในนี้รอตลอดไปจนกว่าจะกดก็ใส่0ไปนะครับ จากนั้นก็ทำการคืนหน่วยความจำนะครับนะคืนหน่วยความจำก็หน่วยความจำที่เราใช้ก็มีตัว CV ตัว image นะครับกับตัว Windows นะครับทำการปิด Windows นะครับใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า CV นะฮะ destroy window นะครับ window นะครับ Windows ต้องการปิดหรือว่าต้องการทำลายชื่ออะไรก็คือชื่อ image นั่นเองนะครับนะชื่อ image หรือเป็น CV release image อันนี้ก็คือคืนหน่วยความจำนะ release image ก็คือคืนหน่วยความจำนะของตัวแปรที่เราใช้อยู่นั่นเองนะในที่นี้ก็คือตัว image นะแต่ว่าสังเกตว่าตัวฟังก์ชันต้องการ parameter ที่เป็น pointer to pointer นะครับเนื่องจากว่าเขาต้องการอ้างถึง address ของ memory โดยตรง เพราะงั้นเนี่ยเราจำเป็นจะต้องส่ง address นะของ pointer นะ img นะไปให้เขานะครับนะตรงนี้ก็คือเป็นการสิ้นสุดนะการทำงานนะของโปรแกรมนั่นเองนะก็ควรที่จะคืนหน่วยความจำซะ คราวนี้กลับมาดูที่ตัวไฟล์ image นะไฟล์ image ตัวนี้จะเป็นไฟล์ที่มีอยู่จริงนะครับ ในที่นี้ในเครื่องผมเนี่ยก็จะมีไฟล์ก็หาไฟล์รูปก่อนหนึ่งรูปครับอ่ะมีไฟล์นะครับก็ copy ชื่อไปครับนะไฟล์ตัวนี้อยู่ในไดรฟ์ C นะครับ เพราะงั้นเนี่ยก็จะต้องเป็นไดรฟ์ C นะ sdw.bmp แบบนี้นะครับก็สามารถที่จะทำงานได้ครับทันทีที่เรารันโปรแกรมแล้วก็กดปุ่ม Open Image นะก็จะมีรูปโชว์ขึ้นมาครับ ลองรันดูครับ compile ฮะมี error ขึ้นมาเพราะว่าผมยังไม่ได้ทำการ add library นะครับเข้ามานะครับ library ที่ว่าคือตัวไฟล์ .lib นะครับของตัว OpenCV นั่นเองนะครับนะก็คือจะอยู่ในโฟลเดอร์ของตัว OpenCV นะครับ ในที่นี้เราใช้ OpenCV 2.1 นะครับ ก็จะอยู่ใน OpenCV 2.1 นะครับนะดูในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า lib ก็คือไฟล์เหล่านี้นั่นเองนะครับ การ add library ใน Visual C ก็สามารถที่จะทำได้โดยการคลิกขวานะครับ ที่ตัว project name ตัวนี้นะครับ เลือกไปที่ property นะครับที่หน้าต่าง configuration นะ property ตรงนี้นะครับ ให้คลิกที่ตัว linker นะครับ แล้วก็ input จากนั้นก็ให้พิมพ์ชื่อ library ลงไปที่นี่นะครับ นะก็พิมพ์ไปทั้งหมดนะสามารถที่จะ คลิกปุ่ม ตัวนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ลงไปนะ library ต้องการนะครับ เช่น abc dot lib แบบนี้นะครับ def dot lib นะพิมพ์ไปเรื่อยๆที่ใช้นะครับ แต่ว่าในที่นี้เนี่ยผมจะไม่ใช้วิธีนี้ เพราะว่าวิธีนี้เนี่ยก็ต้องมาทำกันอยู่เรื่อยไปนะครับ ทุกครั้งที่เราสร้างโปรเจกต์ใหม่นะครับ ถึงแม้ว่าจะไปกำหนดเป็น configuration แบบ global นะครับ แต่ก็ต้องทำอาจจะเผลอลืมได้นะครับ และคนที่ไม่เคยชินกับ error message เหล่านี้เนี่ยอาจ จะสับสนนะครับ เพราะงั้นเนี่ยผมจะใช้ตัว preprocessor ตัวหนึ่งนะครับ นะ preprocessor ตัวนี้เนี่ย ชื่อว่าตัว comment นะการใช้งานก็ พิมพ์นะ ตัว pound sign หรือว่าตัว sharp ลงไปนะตามด้วยคำว่า pragma นะครับ แบบนี้นะแล้วก็ตามด้วยชื่อ นะ comment ent นะครับ แล้วก็ บอกไปว่าต้องการอะไรก็คือต้องการ lib ไฟล์ .lib นะครับ แล้วก็ชื่อต้องการเนี่ยชื่ออะไรนะในที่นี้ก็คือชื่อเราต้องการเนี่ยนะครับ ก็มีอยู่นะก็คือ ตัว cv นะฮะ210 ตัวนี้นะครับ copy มาครับ แล้วก็มาวางที่นี่ นะครับ นะ ตัวอื่นๆที่ใช้ก็มี HiGUI นะครับ ก็ copy มานะ HiGUI ตอนนี้เราใช้อยู่ในโหมด debug นะครับ ใน debug เพราะฉะนั้นก็ให้ copy นะ ตัวที่มี d นะ ต่อท้ายแบบนี้นะครับ มานะ ก็วางไว้ที่นี่ นะตัวนี้ก็เป็น d ด้วยก็ได้ครับ ไม่ใช่ก็ได้ครับ ต้องเป็น d ด้วย แต่ไม่จำเป็นนะครับ ถึงแม้ว่าจะรัน debug mode ก็สามารถที่จะใช้ไฟล์ที่ไม่มี d แบบนี้นะครับ ก็ได้เช่นกัน นะครับ แต่ว่าในที่นี้ผมขอใช้ตัวที่เป็น d นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือตัว cvaux นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ copy ไปเหมือนเดิมครับ Ctrl C copy นะ Ctrl V วางนะครับ แล้ว compile มาอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เอาละครับ ก็ ยังมี error อีกตัวหนึ่ง นะชื่อว่าตัว cv delete image cv delete image จะอยู่ในฟังก์ชันที่ชื่อว่าตัว cx core นะครับ cx core ก็คือตัวนี้นะครับ นะก็ก๊อปไปอีกตัวหนึ่งครับ นะก็มาวางไปอีก ลอง compile อีกครั้งหนึ่งครับ มี warning message ขึ้นมาเตือนว่า ต้องการ new line ไม่ต้องการ semicolon นั่นเองนะตรงนี้ไม่จำเป็นต้องมี semicolon นะครับ ต้องการแค่ new line ก็คือต้องการแค่ enter นั่นเองนะครับ เรียบร้อยครับ ลองรันดูครับ นะทันทีที่ผมคลิกปุ่มนี้ก็จะมีตัว Windows ใหม่ขึ้นมานะครับพร้อมกับโชว์รูปภาพ นะเป็นสีเทานะครับ นะจากนั้นถ้าเกิดว่าผมคลิกปุ่มใดๆไปเนี่ยหน้าต่างก็จะปิดไป คราวนี้ย้อนกลับไปว่าก่อนหน้านี้ผมบอกว่าถ้าเกิดว่าในฟังก์ชัน open load image เนี่ยนะในฟังก์ชัน load image เนี่ยถ้าเกิดผมใส่ศูนย์ไปเนี่ยเขาจะทำภาพ นะจากภาพสีนะครับเป็นภาพเทา นะครับ นะ นั่นคือความหมายว่าทำไมเขาแสดงภาพสีเทา นะ เดี๋ยวเราลองปิดหน้าต่างนะครับโดยการกดปุ่มใดๆครับบนคีย์บอร์ด นะหน้าต่างก็จะปิดไปนะครับ จากนั้นลองเปลี่ยนเป็น1บ้างครับ1ตัวนี้ก็คือเป็น เปิดมาเป็นภาพสีนะครับ ลอง compile มาอีกครั้งหนึ่งครับ นะแล้วก็รันดูครับ โหลดนะครับเห็นไหมครับก็จะเป็นภาพสีขึ้นมานะครับ นั่นก็เป็น เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับของ การใช้ฟังก์ชัน cv load image นะฮะในทางกลับกันถ้าเกิดว่าผมไม่ใส่เนี่ยก็เหมือนกับเป็น1นะฮะ เพราะว่า default parameter เนี่ยก็คือเป็น1ใช่ไหมฮะเป็น is color นะก็คือเป็น1นะไม่ใส่ก็คือความหมายเดียวกันนะครับ นะ ก็แบบนี้นะครับ เอาละครับนั่นก็คือเป็นพื้นฐานการใช้งานตัว MFC Application นะครับ นะเดี๋ยวในวิดีโอต่อไปเนี่ยผมจะแนะนำการใช้งาน Library นะว่าเราจะทำการติดต่อนะครับผ่านทาง ตัว Library นะที่ผมพัฒนาขึ้นได้อย่างไรนะครับ ตัวที่ว่าเนี่ยผมได้ทำการอัปโหลดไว้นะครับในฟอรัมนะฮะ เข้าระบบก่อนครับ นะครับเลื่อนลงมา ด้านล่างเนี่ยนะครับ จะมีหัวข้อนะเกี่ยวกับ Image Processing นะอยู่ที่นี่นะครับ คลิกเข้าไปฮะ จากนั้นเนี่ยนะครับ tutorial ตัวนี้เนี่ยนะชื่อว่า SDW OpenCV MFC Library 1.1 นะวิดีโอนะครับ ตอนนี้ที่เรากำลังคุยกันจะอยู่ในตอนที่ 4/2 นะครับ ก็คลิกเข้าไปที่นี่เพราะว่าตอนนี้ก็คือตอนที่ 4 นะครับ นะมาเจอกับตอนที่1นะครับซึ่งเป็นตอนก่อนหน้านั่นเองนะครับผมก็ได้นำมาโพสต์ไว้ที่นี่ นะครับถ้าใครจะดูแบบ High Definition ก็คลิกเลือกที่นี่นะครับ เดี๋ยวตอนที่ 2 ก็จะมาอยู่ที่นี่นะครับ แล้วตอนที่ 5 นะครับ ก็จะใช้ไฟล์ตัวนี้นะครับ นะก็สามารถที่จะไปโหลดนะไฟล์ตัวนี้มาเตรียมไว้ก่อนนะถ้าใครที่สนใจนะครับ นะไฟล์ตัวนี้เป็นไฟล์ header กับไฟล์ library แล้วก็ไฟล์ DLL นะฮะในนั้นก็จะมีลองโหลดไปดู นะครับ เอาละครับเดี๋ยว วิดีโอตัวนี้ก็จะมาอยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูการใช้งาน library กันครับว่าเราจะนำภาพนะมาโชว์นะที่นี่ได้อย่างไรนะโดยที่ไม่พึ่งพาหน้าต่าง ของ OpenCV นะครับ เพราะว่าจุดประสงค์ของเราเนี่ยไม่ใช่การ แสดงภาพบนตัว Windows ของ OpenCV นะครับแต่เราจะแสดงภาพ แสดงทุกสิ่งทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นปุ่มกดหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยบนฟอร์มของเรานะครับ เดี๋ยวมาเจอกันในวิดีโอต่อไปครับ